อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะกาแฟนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราดื่มยังไงไม่ให้อ้วนดื่มยังไงให้สุขภาพดีเบาหวานความดันก็ดื่มได้นะคะนั่นก็คือ เอส เอส Coffee Plus นั่นเองนะคะสารสกัดทุกตัวรังสรรค์มานะคะแบบพิถีพิถันเลยเขาบอกพี่เต๋าใช้น้ำตาลหรือเปล่าใส่น้ำตาลหรือเปล่าไม่ใส่ค่ะใส่หญ้าหวานนะคะครีมทงครีมเทียมไม่มีนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งแปลงมาให้เป็นกาแฟเลยนะคะรสชาติอร่อยเหมือนกาแฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะคะมี soy protein ด้วยนะคะทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นกินกาแฟยังไงให้ผิวสวยกินกาแฟยังไงทำให้สุขภาพดีกินกาแฟยังไงทำให้เราไม่อ้วนต้องเอส
ครับ อ่า
เอส Coffee Plus ค่ะ
ครับวันนี้มาพร้อมโปรเลยนะครับหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองด้วยกันกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
เออนะคะ
มาในช่วงนี้นะครับไปดูคุณลุกดีกว่าฮะคุณลุกน้องของคุณใบเตยนะฮะโพสต์สองเดือนสูญเสียแฟนหนุ่มหลานต้องห่างพ่อแม่นะฮะผ่านไปสองเดือนกับมรสุมทั้งการสูญเสียแล้วก็ต้องการต้องห่างกันของสมาชิกคนในครอบครัวนะครับล่าสุดเองเนี่ยลูกชานวิทย์น้องชายของใบเตยเนี่ยนะฮะมีการโพสต์คลิปพาหลานสาวคือน้องเวทมนต์เนี่ยไปใส่บาตรพระนะฮะแล้วก็ให้กับคุณภูมินะครับแฟนหนุ่มที่เสียชีวิตในช่วงเวลาเดียวกับที่คุณใบเตยแล้วก็ดีเจแมนพี่สาวแล้วก็พี่เขยเนี่ยต้องไปอยู่ในเรือนจำนะครับ
อันนี้บ้านบ้านหลังเก่านะอืม
เออ พร้อมมีการเขียนแคปชั่นเศร้าพร้อมหวังให้กับครอบวันครอบครัวได้พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งบอกว่าครบรอบสองเดือนของการจากไปของลุงภูมิและก็สองเดือนที่หลานต้องห่างจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะขอให้ทุกๆวันของเรามีแต่สิ่งดีๆขึ้นนะลูกนะนะจะดูแลหนูให้ดีที่สุดจนกว่าจะถึงวันที่หนูได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะลุกกับน้องเวทมนต์นะฮะแล้วก็มีบอกว่าโดยคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆเนี่ยเข้าไปร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ส่งหัวใจกันแบบรัวๆเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
เขาต้องอันนี้บ้านหลังบ้าน หลังเก่าหรือหลังใหม่เขามีสองหลังนะในในในหมู่บ้านเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นหลังเก่าหลังเก่าหลังเก่าเอ้ยหลังเก่าหรือหลังใหม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าหลังเก่าหรือหลังใหม่ เอ๊ะอย่างบ้านอย่างบ้านก็ยังต้องผ่อนอยู่อย่างเงี้ย แต่รู้ก็เขาก็ช่วย ใบเตยขายไอ้นี่อยู่นี่กระเป๋าใช่ไหมใน ไอจี
อืม
นี่เห็นเขาเขาเห็นเขาเห็นทนายเขาเล่าพี่เต๋าฟังอ่ะ เออนะคะ เหนื่อยน่าสงสารจ้ะ น่าสงสารเด็กนะอืม ชื่อลุกเมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ขายเครื่องไอ้นี่ไงเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อลุกไง
อ๋อ
อืม แล้วโอมนี่ชื่อทำไมถึงชื่อโอม
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ไม่เคยมีที่มาที่ไปอ่ะ
ไม่รู้ เขาไม่บอกเลยเหรอเขาไม่บอก
ไม่อ่ะ
โอม
ไม่มีนะ
จริงๆแล้วชื่อโอมไหมหรือว่ามาเปลี่ยนตอนอยู่กรุงเทพหรือว่า
ไม่มี โอมโอมชื่อโอมนี่แหละโอมเลย
เออเพราะว่าเพื่อนแม่หลายคนชอบเปลี่ยนชื่อ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเขาชื่อโอมนี่แหละ
อืม ไม่เพื่อนแม่เพื่อนแม่เขาชอบเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างนี้ไงอืม นะคะอ่ะต่อค่ะ
อ่ะไปดูคุณใบเฟิร์นดีกว่าครับบอกว่ารัก “แม่หมู” เหมือนเดิมยันสัมพันธ์กับนายณภัทรแน่นแฟ้นดีนะฮะหลังจากที่พระเอกหนุ่มอย่างนายณภัทรเองเนี่ยได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าที่ “แม่หมู” เนี่ยพิมพ์ปากกาบล็อก ไอ จี เนาะแล้วก็บล็อกทั้งนายแล้วก็ใบเฟิร์นเองล่าสุดใบเฟิร์นนะครับออกมาเปิดใจแล้วคุณผู้ชมนะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบอกว่าใบโอเคเหมือนกันที่ข่าวที่ให้สัมภาษณ์ไปนั่นแหละก็รับทราบปัญหามาระยะหนึ่งก่อนที่จะเป็นข่าวแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันกับคุณแม่เราก็ support เขาเท่าที่ทำได้
ค่ะ
ไม่นอยกระแสข่าวแต่เครียดเป็นห่วงเขาเรื่องคุณแม่มากกว่านะฮะหาว่าวันที่มีมีข่าวเนี่ยก็เข้าไปหาแม่นะแต่ก็ไม่เจอติดแฟนไม่ใช่เรื่องจริงเลยต้องบอกแบบนี้ใบเฟิร์นบอกแบบนี้นะว่าติดงานมากกว่ามากกว่าติดแฟนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราทำงานหนักมานานแล้วนะฮะเราเจอกันไม่บ่อยเลยทำงานเยอะมากและสิ่งสำคัญที่สุดของนายก็คือแม่นั่นเองเราเข้าใจและหวังดีมาโดยตลอดไม่อยากให้เขาเครียดเราเคารพพื้นที่ของครอบครัวเขา support เขาเข้าใจเขามากกว่านะครับ
ค่ะ
เออก็สรุปว่าไม่ได้ติดแฟน
นะคะ ก็ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ ไปแล้วไม่เจอก็แสดงว่าแม่ไม่อยากเจอ อันนี้พูดตรงๆนะ
อืม
แต่ว่าน้องใบเฟิร์นเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะ ใบเฟิร์นไม่ได้ผิดอะไรนะคะ
อ่า
มันก็แค่ เอ่อ คุณแม่ก็เลี้ยงเดี่ยวมาโดยตลอด วันหนึ่งลูกมีแฟนก็
อืม
ก็เลยต้องห่างเหินกันไป ก็ใจเย็นๆค่ะลูก ใจเย็นๆนะคะค่อยๆไปหาหลายๆรอบ
อาจจะน้อยๆหน่อย อืม
หลายๆครั้งนะคะ ถ้าเป็นโอมโอมจะทำยังไงคะ
อืมอะไรอ่ะ
สมมติแม่แม่แฟนแบบว่า รู้สึกไม่ดีว่าโอมเนี่ยเอาลูกเขาไปแบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่เขาก็แบบว่าบล็อกไอจีโอมไม่คุยด้วย
มองตัวเองก่อนว่าเราไปเอาว่าเราอะไปไปดึง
ก็ปกติเราใช้ชีวิตปกติของเรา
อันอันนั้นก็ก็บอกว่าให้แม่แบบว่าอ่า
ศรีธัญญา
แม่ก็ต้องเลิกบ้าก่อน
อ๋อ แนะนำแม่ผิดนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ดีนะเราเป็นเด็กเป็นอย่างเงี้ยเราไปแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสม
ทำไมอ่ะ
เราต้องบอกให้แม่เนี่ยไปตรงแยกแครายแล้วเลี้ยวซ้ายป้ายที่สี่
อ่า ก็โรงพยาบาลศรีธัญญาก็เลย
มา มันจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อนให้แม่แวะกินก่อน
เออแล้ว แล้วก็เดินเข้าโรงพยาบาล
เออเพราะเดี๋ยวแม่จะหิว
แม่ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่ดีก็คือศรีธัญญา เออ ไม่หรอกเข้าใจคนเป็นแม่นะบางทีเขาก็ห่วงลูกมั้งหรือบางทีก็แบบว่าเอ๊ะเหมือนโดนแย่งความรักอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
มั้งนะคิดไปงั้นอะ แต่ถ้าเขายังอยู่ด้วยกันก็ไม่น่าคิดไงเออแต่ถ้าลูกชายตัวเองนะย้ายไปอยู่กับ
อืม
อะไรนะเมียใหม่ไอ้เมียของเขาแล้วแล้วก็ทิ้งแม่ไม่กลับมาดูเลยอะไรเงี้ย
ทิ้งเออไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่เออ
เออ อันนั้นอันนั้นคิดได้
ทำไมไม่เหมือนแม่ฉันน่ะ
ทำไมอ่ะ
ชอบโทรมาคุยนู่นคุยนี่
อืม
ไม่โทรหาเลยฉันบอกโทรหาอะไรนะฉันอยากจะโทร
อืม
โทรคุยไปก็ไร้สาระ
เขาคิดถึงเขาอยากคุย
ไม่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 เขาคิดถึงเงิน
อืม
แม่กูก็คิดถึงแต่เงิน
ก็เขาคิดถึงไงเขาโทร
ไม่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 ต้องโทรก็ได้ไม่เอาเหนื่อย เพราะว่ามีแต่ปัญหาโทรมาก็จะแบบว่าไถแต่เงิน
เขาชอบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะ
เราเป็นลูกต้องดูแล
ไม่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 ใช่เรื่องค่ะไม่ใช่เรื่องของกูค่ะลูกมีหลายคนค่ะ <laughs> ไม่ต้องมาคิดถึงกูคนเดียวสมัยก่อนเนี่ยไล่กูออกจากบ้านพอตอนนี้มาคิดถึงเออนะคะ
อ้าว ห่างไกลไง
ไม่ต้องมายุ่งค่ะ
ภาคใต้กรุงเทพ
ต่างต่างคนต่างอยู่ค่ะต่างคนต่างอยู่ค่ะอย่ามายุ่งค่ะ
บอกให้เขาไปแวะหาเขาบ้าง
ไม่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 ค่ะไม่ยังไม่ต้องมายุ่งค่ะกูเหนื่อยค่ะกูปวดหัวค่ะ
ปวดหัวอะไร
ปวดหัวค่ะทำมาเล่นตลกให้กูดูนู่นนี่นั่นกูก็เลย
เล่นตลกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำมาพูดจาเรื่องตลกใช่ไหมแปลกๆละแปลกๆละอย่างนี้มาแปลกๆละสิบแปดมงกุฎมาแล้วกูรีบวางสายเลย
เออ
<laughs> หนักกว่าคอเซ็นเตอร์ก็แม่กูนั่นแหละมึงจำไว้เถอะ
เดี๋ยวให้ไปคุยกันนู่นอีกคนหนึ่ง
อะไร ใคร
อะไรละน้าหรือป้าแม่นะที่อยู่ด้วยกันอ่ะ
เขาไม่ถูกกัน
เออก็นั่นแหละ
เขาตีกัน
ให้ไปอยู่ด้วยกันไง
เขาไม่ได้เขาไม่ถูกกันเขาตีกันเขาตีกันเขาเอาไม้ตีกัน หกสิบกับเจ็ดสิบตีกัน มึงก็ดูสิเขาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ไม่ได้
ตีกันแล้วแม่ทำยังไง
ฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โอ้
เออเหรอ
อีกคนนึงบอกว่าตีกูกูถามว่าไปตีเขาทำไมกูไม่ได้ตี
อืม เออ
แต่กูเชื่ออีกคนถูกตีนะ
เออ
เออเพราะอีกคนตีเนี่ย ไปเรื่อยๆพูดจาพลิกไปพลิกมา
เออ เออ
อืมนั่นแหละตีเขาด้วยไม้กวาดอ่ะใครจะอยู่แล้วเขาก็ปีนรั้วหนีหกสิบปีนรั้วเนี่ยรั้วหนีเจ็ดสิบอ่ะมึงคิดดูสิ
โอ้ย
เออ ตีอ่ะตีอยู่แล้วเพราะสมัยฉันเด็กๆอ่ะ
อ่า
ฉันก็โดน
อืม
แล้วเวลาใครมาจะบอกว่าพี่ไม่เคยตีลูก
เออ
อืมแต่ไม้กวาดอ่ะไม้กวาดเข็มขัด ไม้ม็อบพื้นเหล็กกุญชาบ
เออ เออ
ตีหมด
เออ
อืมแต่บอกกับชาวบ้านว่าพี่ไม่เคยตีลูกอืมแต่ไม้กวาดเหล็กกุญชาบไม้ม็อบพื้น
เออ
สายไฟรัดคอเอาหมดกูโดนหมดอืมมึงเกิดมาเป็นกระเทยมึงตายไปเถอะอย่างเงี้ยอืม
เออ เออ แม่ก็ยังดีนะไม่ตายเนาะ
ก็ใช่ไง
อุดมาก
กูมาเริ่มสู้กูมาเริ่มสู้ตอนนี้ตอนกูมาเริ่มสู้ตอนกูอายุสิบห้า
คนเหล็ก คนเหล็ก อ่า
โอ้กูเริ่มมีแรงแล้วไง
เอาไปเลย
เอ อสิบสามสิบสี่กูไม่มีแรงไง
โอ้โหแค่ปีเดียว
คนกูโดนค้อมตบเลยนะมึง
เออ
ตบแบบในหนังเลยอะละครช่องเจ็ดเลยตบอย่างนั้นเลยอะตอนหลังกูพลิกกลับขึ้นมาค่ะ
อืม เออ
กูลากออกไปหน้าบ้านเลยค่ะแล้วกูปิดบ้านค่ะ กูคิดว่า
เออ
ให้กูเกิดมาทำไมตีกูขนาดนี้
อืม
นะคะอ่ะ เอส เอส Coffee Plus นะคะคุณผู้ชมขานะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็ใส่หญ้าหวานแทนวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งกล่องนะฮะกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับและวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับกับ เอส เอส Coffee Plus ครับซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ